สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สักคันนึงครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับอันนี้เป็นรุ่น 2.4 GT นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4 Wheel Drive นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับอันนี้เลขไมล์เนี่ยน้อยมากนะครับเพียง 50,000 กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นปี 2015 นะครับก็ถ้าเทียบปีแล้วยิ่งบอกเลยว่าน้อยนะครับแต่ตัวเลขไมล์เนี่ยลูกค้าไม่ต้อง กังวลเลยนะครับเพราะว่าของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับมีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องเลขไมล์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามารีวิวนะครับตั้งแต่สภาพภายนอกนะครับสภาพภายในนะครับแล้วก็สภาพโครงตัวถังนะครับเอาเป็นว่าดูคลิปนี้จบนะครับลูกค้าทราบเลยสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะบอกทุกจุดเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดตามมาชมกันก่อนเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นสีเทานะครับก็เป็นสียอดนิยมเลยนะครับของ Pajero นะครับก็ออกเป็นเทาเข้มนะครับ ตัวไฟหน้านะครับโคมไฟนะครับสภาพโคมนะครับก็ใสสวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้านะครับติดมานะครับถึง6จุดด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับแล้วด้านในนะครับ มีทั้ง6จุดเลยนะครับ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็มีกันมาให้ครบๆแล้วนะครับ สำหรับล้อแม็กนะครับคันนี้เป็น แม็กสีดำปัดเงานะครับ ก็เป็นแม็กเดิมนะครับจากโรงงานมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวบันไดด้านข้างนะครับมีติดมาให้ครบนะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมนะครับทั้ง4บานเลย สำหรับด้านหลังนะครับตัวไฟนะครับโคมไฟนะครับก็สภาพสวยนะครับ โคมเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ6จุดเหมือนกันนะครับก็ให้กันมาแบบว่าเต็มๆเลยนะครับมีโลโก้ด้านหลังครบครันนะครับก็จะมีตัวโลโก้ 4 Wheel Drive อยู่ด้วย เดี๋ยวเราก็ให้ดูสภาพรอบคันกันเลยนะครับ มีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับ หลังจากดูสภาพภายนอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาชมสภาพโครงตัวถังกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับโครงตัวถังนะครับ ตัวโครงตัวถังนะครับตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับนี่ตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับตัวหัวน็อตนะครับเริ่มกันก่อนเลยนะครับตัวหัวน็อตก็เดิมนะครับหัวน็อตไม่มีการขันนะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบปกตินะครับ ตัวหัวน็อตด้านในนะครับก็ปกตินะครับไล่มาด้านข้างเลยนะครับตัวด้านข้างนะครับตัวหัวน็อตก็สวยนะครับ ไม่มีการขันออกนะครับ ตัวคานด้านหน้านะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับดูเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวน็อตนะครับ แก้มข้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตก็คมนะครับ นี่เป็นหัวน็อตตัวฝากระโปรงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็หัวน็อตคมนะครับ ไม่มีการหลุดลอกนะครับ เนี่ยไม่มีการขันการหมุนนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ทั้งตัวในและตัวนอกนะครับ มาดูตัวเสากลางนะครับ ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ตัวเสากลางนะครับ จะเป็นตัวน็อตตัวล่างนะครับ สังเกตนะครับ ตัวน็อตนะครับ ตัวหัวจะคมนะครับ ไม่มีการหมุนการขันออกนะครับ จะเป็นตัวฝั่ง เสากลางฝั่งขวานะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ตัวหัวน็อตนะครับ ก็คมนะครับ ไม่มีการหมุนการขันนะครับสติ๊กเกอร์ก็เดิมนะครับ ไม่มีการหลุดลอกออกนะครับ ก็ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับฝาท้ายนะครับ จุดสุดท้ายเลยนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ ตัวแก้มนะครับ ก็เป็นปกตินะครับเนี่ยตัวเม็ดอาร์คอะไรอยู่ปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับก็ปกติเลยนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ อันนี้จะมีรอย ขันน็อตนะครับ แต่ตัวขันน็อตเนี่ยเราขออธิบายนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือตัวขันน็อตเนี่ยเขาขันออกมาทำสีนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยอาจจะมีร่องรอยนะครับ ด้านหลังนะครับ เหมือนไปโดน ขูดฉีดนะครับ แล้วเขาก็ถอดออกมาเนี่ยตัวนี้มันจะมีรอยถอดออกมานะครับ ยกออกมาทำสีนะครับ ทั้งแผ่นนะครับ ก็เราก็แจ้งตามจริงนะครับ เพราะว่าจะได้ทราบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเราตรวจสอบให้แล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็อันนี้เราพับเบาะให้ดูนะครับ จริงๆมันจะเป็นเบาะทั้งหมด7ที่นั่งเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยพอพับด้านหลังก็จะกว้างอย่างนี้เลยนะครับ สามารถวางของได้นะครับ ก็อยากให้เห็นว่าถ้าเกิดเหลือ4ที่นั่งนะครับ ก็ วางของได้สบายนะครับ หรือเราจะปรับเป็น7ที่นั่งก็ได้นะครับ ก็เราก็พาดูภายนอกนะครับโครงตัวถังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยเราซูมให้เห็นกันทุกจุดนะครับ อันไหนมีถอดมีอะไรเราก็แจ้งตามจริงนะครับ แต่การถอดเนี่ยไม่ได้มาจากอุบัติเหตุหนักนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกรถตามปีนะครับ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับร่องรอยแต่เราก็ชี้ให้เพื่อความสบายใจของลูกค้าเลยนะครับ ต่อมาภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ มีปรับระดับยกหน้ายกหลังได้ด้วยนะครับ ตัวหนังก็เป็นหนัง สไตล์ของมิตซูนะครับ ก็สไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวหนังนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็เป็นดำด้านนะครับ นี่จะเป็นตัวเบาะแถวกลางนะครับ ก็จะมีตัว ทีวีนะครับ ติดตรงเพดานนะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขไมล์ก็อย่างที่บอกนะครับเรามีการตรวจเช็คเพราะงั้นสบายใจได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวโชว์นะครับขับ2ขับ4เนี่ยคือเราสามารถหมุนปรับได้นะครับ แล้วแต่เนี่ยจะปรับขึ้นมาเองนะครับ ก็ปรับได้ง่ายเลยนะครับ เพราะมีตัวปุ่มปรับอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ปรับได้ 4 แบบนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2S 4S นะครับ แล้วก็เป็น 4LC 4LC อยู่ที่ความลาดชันนะครับ อยู่ที่เราต้องการใช้ในการขับขี่สถานการณ์ตอนนั้นนะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นหนังนะครับ จับได้ถนัดมือเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction นะครับ มีครบนะครับ cruise control เกียร์พวงมาลัย paddle shift นะครับ ส่วนหนึ่งของตัวท็อปเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีตัวกล้องด้วยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเราสามารถกดจากพวงมาลัยได้เลยนะครับนี่ตัวกล้องเนี่ยจะเป็น 4 มุมเลยนะครับ มองได้รอบด้าน 360 องศาเลยนะครับ เนี่ยมองเห็น อันนี้จากภาพจริงเลยนะครับ อันนี้จะมีกล้องหน้าด้วยนะครับ ก็คือถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมันจะขึ้น ที่ถอยหลังเองนะครับ ก็อัตโนมัตินะครับ ก็สามารถกดเซตได้นะครับ ปรับด้านได้นะครับนี่มองด้านข้างนะครับ ปรับออกหน้าจอนะครับ ตัววิทยุนะครับ ก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ มี navigator ให้ครบนะครับ เข้าเมนูได้ง่ายเลยนะครับเข้า map ตัวแอร์นะครับก็จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ อันนี้จะเป็นแยกอุณหภูมิได้แบบอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ จะมีตัวควบคุมแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ออปชันก็มาให้ครบเลยนะครับ เรื่องระบบขับ4นะครับขับเคลื่อน4ล้อก็สามารถปรับได้นะครับ4ระดับ4โหมดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็จะมีตัว ช่วยลงทางลาดชันนะครับ มีตัวเซตนะครับ ตัวเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ออปชันที่ให้มาบอกกันเลยว่าครบจริงๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับคันนี้เป็นรุ่น 2.4 นะครับ GT นะครับเป็น 4 wheel drive นะครับรุ่นท็อปสุดเลยนะครับคันนี้เป็นปี 2015 นะครับเลขไมล์นะครับก็เพียง 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับคันนี้ราคาสุดพิเศษเลยนะครับเพียง 899,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ